เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 พฤศจิกายน 2566 วันนี้มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรหลายข่าวกันเลยนะคะ เช่นเดียวกับคลิปนี้ค่ำนี้มาอัปเดตสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ ชาวไร่อ้อยสุดปลื้มบุกพาณิชย์ขอบคุณภูมิธรรม ช่วยดันราคาเป็นธรรม ความหวังเกษตรกรไทยพร้อมดูแลผู้บริโภคทั่วไทยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ รีบกดไลค์กดแชร์เล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 20 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15 นาฬิกานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังผู้แทนสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ จาก 37 สถาบันและเกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่า 200 คน เดินทางเข้าพบเพื่อขอบคุณที่แก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อย จากผลผลิตที่ลดลง ภัยแล้งและต้นทุนการเพาะปลูกที่สูงขึ้น ที่สำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะ โดยนายภูมิธรรมได้กล่าวว่าวันนี้ผู้แทนจากสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วประเทศมาแสดงความขอบคุณที่เรารีบแก้ปัญหาเรื่องอ้อยและน้ำตาลที่ผ่านมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งต้องขอขอบคุณท่านนายกที่เปิดทางให้รีบดำเนินการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ขอบคุณคณะรัฐมนตรีที่แก้ไขปัญหาหลายเรื่องแก้มติครม.ให้ และตนได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์ตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ขอบคุณตัวแทนชาวไร่อ้อยมาร่วมมือกันแก้ปัญหากระทรวงพาณิชย์ใช้นโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรให้ยืนอยู่ได้ หาจุดสมดุลให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ให้ชาวไร่อ้อยมีต้นทุนไปดำเนินการได้ และที่ชาวไร่อ้อยขอมาอีก 2 บาท ต้องไปพิจารณาด้านการส่งเสริมกองทุนแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 หรือมลพิษว่าจะใช้เงินส่วนไหน ชาวไร่อ้อยอาจจะต้องหารือกันต่อ และน้ำตาลที่เป็นสินค้าควบคุมชาวไร่อ้อยอยากให้กลับเข้าสู่ระบบเดิมปล่อยน้ำตาลให้เสรี หลังจากแก้ปัญหาทุกอย่างครบถ้วนแล้วจะปลดล็อกให้ ส่วนงบ 8,000 ล้านบาทที่เป็นงบค้างจ่าย ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วคาดว่า กระทรวงอุตสาหกรรมจะนำเสนอเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไร่อ้อยต้องรออัปเดตข่าวอีกในวันพรุ่งนี้ที่ให้ชาวไร่อ้อยไปตัดอ้อยสดเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเผาป่า ซึ่งตนรับเรื่องนี้ไปหาทางออกและดำเนินการให้อย่างเต็มที่ ซึ่งรัฐบาลเข้ามาในช่วงรอยต่อการใช้เงินยังมีข้อจำกัด หลังจากทำได้จะชดเชยให้ตามที่รัฐบาลติดค้างอยู่ทั้งนี้ตนจะคุยกับ รัฐมนตรีช่วยคลังคืนนี้ถ้าธกส.เข้ามารับเรื่องได้จะรีบแก้ไขให้โดยเร็ว ขอชาวไร่อ้อยเรื่องการเผาอ้อย เราต้องทำให้ได้กฎระเบียบกติกาโลกกำลังเปลี่ยนไป หากมีการเผาทำลายป่าไม้หรือบรรยากาศจะทำให้เราเข้าสู่สนามการแข่งขันในตลาดโลกได้ยาก เพราะโลกเน้นความยั่งยืนคุณภาพชีวิตเกษตรสีเขียว เราต้องมีความพร้อมให้มากที่สุด รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวนะคะ มาดูทางด้านนายกำธรกิติโชติทรัพย์ประธานที่ปรึกษาสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้กล่าวขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ปรับราคาน้ำตาลเพื่อไปใช้ในการคำนวณราคาอ้อยที่2 บาทต่อกิโลกรัม ต้นทุนของพี่น้องชาวไร่ปรับตัวสูงขึ้นมากทำให้เราคุมทุนในฤดูกาลนี้ซึ่งราคาอ้อยที่พี่น้องชาวไร่อ้อยพอใจระดับหนึ่งส่วนเรื่องน้ำตาลที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงส่วนเรื่องน้ำตาลพี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงเรามีน้ำตาลเหลือมากในประเทศเพียงพอต่อการบริโภคได้มีการจัดสรรให้โรงงานน้ำตาลทั่วไทยกำหนดโควต้าจำหน่าย แต่ละสัปดาห์ให้โรงงานทุกโรงปฏิบัติมีกฎหมายอ้อยและน้ำตาลทรายที่บริหารและแก้ไขปัญหาน้ำตาลได้ทั้งนี้นะคะนายภูมิธรรมได้เดินลงมาพบกับตัวแทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยจาก37สถาบัน จากแต่ละภูมิภาคอาทินายกำธรกิติโชติทรัพย์ ประธานที่ปรึกษาสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนายธีรชัยแสนแก้วประธานสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนายมนตรีเลาหศักดิ์ประสิทธิ์เลขาธิการสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและเกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่า200คนต่างก็ซาบซึ้งใจมีความหวังมีความภาคภูมิใจอยากขอบคุณนายภูมิธรรมและรัฐบาลว่าเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจชาวไร่อ้อยพร้อมเสียงตบมือให้กำลังใจดังสนั่นทั้งห้องประชุมกระทรวงพาณิชย์โดยอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ10 ล้านไร่ใน47จังหวัดนะคะเกือบทุกภูมิภาคของประเทศและมีเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยกว่า 400,000 ครัวเรือนในปัจจุบันนี้นะคะอัปเดตข่าวดี 20 พฤศจิกายนสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ไว้เพื่ออัปเดตข่าวในวันพรุ่งนี้ว่าเรื่องของอ้อยจะเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้แน่นอนหรือไม่รออัปเดตนะคะ